มันลื่นมันไปไม่ไหว
อุ้ยตัวตัวอะไรเนี่ยฮะอันนี้เขาเรียกตัวอะไร
เออว่ะใช่
<laughs> โอ้ยกบตัวใหญ่มากเลยดูชี้
เขาเรียก เขาเรียกแก๊บ เทคเขาเรียกแก๊บ
อังเกต
อันแคบ
ไม่ใช่ติงกัวเหรอ
ไม่ใช่
ยายบอกด้วยนะว่าผัดเผ็ดอ่ะอย่างแซ่บเลยกิน
โอ้โห เหรอมาตรงนี้มาตะเดนตะเดนมาเข้ากล้องมาลาดลีอ่ะลาดลีอ่ะ
สะเดาเหรอ
โอ้โห กบตัวอย่างใหญ่
สะเดา
เฮ้ย
เลยน่ะ
นานั่นออกแล้ว
โอ้ยไถนาได้กบอีก
นาเจริญสุขอะ
เออน่าเจริญ
แล้วจ้
ดอกใหญ่แล้ว
สุขยังไม่ได้เก็บเลย
า
ปันไปเผาฟางมันกำลังขนาดนี้ว่าจะไปอีกว่าจะไปหาเก็บกิน
ว่าจะไปเก็บอยู่ ไอ้ต้นไหน
ไม่มีเวลาไป
ไอ้ต้นวิ่งล่างสุดอ่ะ
ออกแทบทุกต้นอ่ะ
ไหนนาตะโดยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะแกเลี้ยงหมูกระทะ
อ๋อยังไม่ได้ตังค์เลย
อ่ะเอฟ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 เร็ว
ที่ทำเธอติมัน
เอฟเอฟเสียดายมากเลยอ่ะ เสียงเมื่อกี้เนี่ย
เอ็งขึ้นตัวเอ็งมายี่สิบแปดนะบ่อยยี่สิบแปด.